เพราะที่เวลาเขาโพสต์ถึงเธอเขาแบบเพ้ออะไรมันกดไลค์ก็ไม่มี ให้ไปลบ
กดไลค์อะไร
อะไรวะ เขาพูดไม่รู้เรื่องเหรอ
ไม่รู้
บ้าไปแล้วเอง
เต้งแหละบ้าไปแล้ว
เองนั่นแหละบ้าไปแล้ว
เต้งแหละบ้าไปแล้ว
เองนั่นแหละบ้าไปแล้ว
เต้งนั่นแหละบ้าไปแล้ว โอ้ทุยเหรอเมื่อกี้อ๋อ
เขาเป่าข้าวข้าวมันร้อน
กล้าทำเรื่องแบบนี้ได้
เขาเตะตัวเองได้นะบอกให้
เต้งเตะได้อยู่แล้วแหละเต้งเป็นนักมวย
ไม่ใช่แต่เองทำไมพูดแบบนี้กับเขาวะ
เต้งเป็นนักมวยเต้งบอกเต้งเป็นนักมวย
ไม่ใช่นักมวย
เต้งบอกเต้งเป็นนักมวย
ไม่เขาไม่ใช่เป็นนักมวยเป็นคนธรรมดา เดินไปซื้อแบทแมนมาเล่นไป
แบทแมนอะไร
เออเดี๋ยวมันเปิดให้ขาย
โอ้แบทแมนจบแล้วจบแล้วมีแบทแมน
มันเปิดขายอาทิตย์หน้ามันเปิดขายแบบไอ้นี่ไง
เขาไม่มีกำลังใจทำอะไรแล้ว
ทำไม
ก็มันเข้า youtube ไม่ได้
สมน้ำหน้า
สมน้ำหน้า
<laughs> ไม่ใช่เขาบอกว่าเป็นอย่างนั้นเหรออย่างเงี้ย
<laughs>
<laughs>
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรอยู่แล้วแหละเขาอะ
ใช่สิเธอมันเน็ตทู
แล้วมันยังไงต่อ
เธอเน็ตทูเธอก็เข้า youtube ได้อะ
ก็ Happy Birthday to you เลยอย่างเงี้ย
happy เธอ happy ทั้งทั้งที่เขามีความทุกข์
โอ้โหพูดเดาว่า <laughs>
<laughs> เขาเศร้าเขาเศร้าจริงๆอะเต็งเต็งหัวเราะได้ไง
โอ้โห หัวเราะโอ้ย
มันเศร้าอ่ะมันเศร้าจริงอ่ะหัวเราะได้ไงอ่ะ
Happy Birthday เลยตรงนี้ ดูหนังกันไหมดูหนัง
ไม่รู้
ทำไมอ่ะ
เออแล้วก็เศร้า ดูความไม่ได้
นี่ไงหาหนังดูไง ขนาดนั้นเลย สะอึกสะอื้น อื้อ
Oh my god
ไก่บาร์บีคิวเนี่ยอร่อยมากอ่ะ
มันอร่อยมาก
ใช่มันนุ่ม
มันนุ่มมันนุ่มมันมันดี
ๆละมุนมาก
มันไปอยู่กับมันเลย
อ๋อ โอ้โหไปอยู่กับมันเลยดราม่าไปอีก
อืมอืม
ความตายเท่านั้น
ความตายเท่านั้นที่จะพากเราไปจากกันได้
เออก็พากได้จริงๆอ่ะ
ตัวเองรู้ไหมความตายเท่านั้นที่จะพากเราไปจากกันได้นะจ๊ะ
เอง
ฮะ
เอาหน้ามาใกล้ๆเขาเขาจะอ้วกใส่หน้าตัวเอง
<laughs>
อ๋อรับไม่ไหวเอารับไม่ได้จริงไม่ไหวจริงหัวใจอ่อนแอเลยฟังแบบนี้
ความตายเท่านั้นที่จะพรากเราไปจากกันได้เธอรู้ไหมฉันรักเธอความตายเท่านั้นที่จะพรากเราไปจากกันได้ฉันรักเธอ
อ๋อ มึงไปดูหนังม้วนไหนมาวะ
แม่นาคพระโขนง
อ๋อ
ฉันเศร้าจริงๆนะเนี่ยฉันใช้เน็ตทีบอร์ดแบนแล้วทำไมฉันต้องใช้เน็ตทีบอร์ดแบนทำไมฉันไม่ใช้ทูตั้งแต่เมื่อก่อนเมื่อก่อนฉันใช้ทูแล้วฉันก็ย้ายมาเป็นทีบอร์ดแบนนะเธอ
ทำไมไม่ใช้สองเครือข่ายเลยอะ
โอ้โหเปลืองเลยอย่างนี้เปลืองเลยรายเดือนเอา
เปลืองเนาะ เออเปลือง
หนักกระทั่งค่าน้ำค่าไฟ
เซ้งก็เปลี่ยนไปเป็นไอ้นี่เลย ที โอ ที อะ
เอา ที โอ ที จบเลยครับนี้มันได้นะมันโอ้
ตัวเองก็ทำเป็นของทูยายแก้วแบบของเขาดิ
เขาจะอัดคลิปเต็ง
เขาอัดด้วย
อัดอะไร
อัดคลิป
อัดคลิปแบบว่ามันแบบมันเล่นอินเทอร์เน็ตไม่ได้เต็งที่บอแบนแบบว่ามัน YouTube ไม่ได้เต็ง
แล้วมันยังไงอะ
มันเล่นเน็ตไม่ได้อะแล้วแบบมันไม่มีอารมณ์อะไรเลยแล้วแบบมันทำมัน stream ไม่ได้คือเราจะบอกท่านผู้ชมว่ามัน stream ไม่ได้มันมันอะไรไม่ได้เลยแล้วถ้าเกิดว่าอัดคลิปเนี่ยก็ต้องรอนานกว่าจะลง channel ได้เพราะว่าต้องเปิด วี พี เอ็น ไปอัปโหลดแล้วมันก็นาน
แล้วจะทำยังไง
ก็จะทำอย่างที่บอกเนี่ยก็ทำอัดคลิปปุ๊บแล้วก็เอาไปลงแต่ว่าอัปโหลดนานหน่อยก็อยากให้เขารู้ว่ามันเราอัปโหลดนานแล้วจะถ่ายแบบถ่ายกับเกมอะไรดีอะ
เกม จี ที เอ ไง
จี ที เอ อ่ะ
เออ
โอเคโอเคโอเค จี ที เอ ติ้งได้ละเอาไงดีสาม สอง หนึ่ง action เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับคือว่าเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเสียงรถหายไปไหนเนี่ยเสียงรถให้ได้ยินก่อนให้เสียงมันเบาวะเด้ง
ให้เขาย้ายไหมย้ายไปนู่น
ไม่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 เขาปรับได้อ่าได้ยินเสียงรถแล้วเอาละครับท่านผู้ชมก็นะครับคือว่าตอนนี้เนี่ยผมมีปัญหาเรื่องอินเทอร์เน็ต ทรีบอร์ดแบนหรือว่า 3BB นะฮะมันมีปัญหาอะไรไม่รู้แหละทำให้เข้า YouTube ไม่ได้ซึ่งจะมาแจ้งให้ท่านผู้ชมได้รู้ว่าวันนี้ที่ผมไม่ได้ stream ตั้งแต่เช้าเนี่ยที่ไม่ค่อยได้ stream คลิปไม่ได้คือปกติแล้วผมผมไม่ได้ลงคลิปนะผม channel ผมไม่ค่อยได้ลงคลิปแต่ว่าวันนี้ผมต้องมาอัดคลิปวิดีโอเนื่องจากว่าผมเนี่ย stream ไม่ได้ถ่ายทอดสดไม่ได้เพราะว่าผมใช้อินเทอร์เน็ตทีบอร์ดแบนแล้วผมไปหาข้อมูลมาเนี่ยเป็นเฉพาะทีบอร์ดแบนเท่านั้นนะครับที่ไม่สามารถเข้าเว็บ YouTube ได้นะครับแล้วผมก็หวังว่าเอ่อมันจะไม่เกินวันนี้นะหลังจากที่ผมนอนหลับแล้วตื่นขึ้นมามันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมนะดูอย่างพี่ชีเนี่ยพี่ชีไม่เป็นนะครับพี่ชีใช้เน็ต True ใช่ไหมใช่ไหมครับพี่ชีอ่าชิบหายละโอเคนะครับก็เขากินอยู่นะเต็มปากเต็มคำแบบว่าจะหนักเลยนะครับผมก็โอ้ไม่น่าเลยกูอัดคลิปมาอยู่คนเดียวโดดน้ำตายดีกว่าอย่างนี้ ไม่น่าเลยพูดด้วยไม่พูดด้วยมันแย่อย่างนี้นะครับผมว่าเราไปกระโดดน้ำตาย <sighs> หมดสิ้นทุกอย่างไม่เหลืออะไรแล้ว YouTube เข้าไม่ได้มันมันเหมือนกับโลกทั้งใบของเราครับแต่ว่าในเมื่อมันตายดีกว่าเออเออ จบ